ปังเวอร์เจมส์ มาร์ปลื้มสุดๆ ละครฮอตหนักมาก แถมงานอื่นรุมเพียบๆ ต้องเรียกว่าฝีมือการแสดงเฉียบขาดของจริงสำหรับหนุ่มหล่อเจมส์ มาร์ที่รับงานไม่มาก แต่ทุกเรื่องที่ออกมาคุณภาพดีเหลือเกิน อย่างล่าสุดสองเสน่หาก็โกยความนิยมจากแฟนๆไปได้อย่างมากมาย ไหนจะงานอื่นที่ทยอยตามมาอีก งานนี้หนุ่มเจมส์ มาร์ก็ได้เล่าเรื่องราวดีๆ ณ ตอนนี้ของเจ้าตัวให้ฟังด้วยว่า ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณแฟนๆละครทุกคนที่ติดตามกันมาตลอด แถมเรตติ้งละครที่เพิ่งจบไปก็ได้รับกระแสที่ดีกลับมาอย่างมาก เอาจริงๆ ผมดีใจมากนะ ไม่รู้จะพูดยังไง คือมันเป็นละครอีกเรื่องที่ผมได้รับประสบการณ์ที่ดีมากๆจากเพื่อนๆนักแสดงและแฟนๆละคร ผมรู้สึกอยากขอบคุณทุกๆคนที่คอยสนับสนุนผมมาตลอด ล่าสุดที่ดีใจกว่านั้น คือผมได้รับงานพรีเซนเตอร์ของ Advanced Night Repair จาก Estée Lauder ประเทศไทย เรียกว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆของผมจริงๆ และไม่ว่าผมจะมีผลงานอะไรออกมา ฝากแฟนๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ อยากให้เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดครับ ขอขอบคุณภาพเจมส์ มาร์ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวเดลินิวส์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ